ขี่รถเครื่องไปถึงอ่ะ รถจอดอ่ะ
คนขี่รถยนต์อ่ะ
เอาตีนฟาดนะคะรถยนต์มันอ่ะ
ทิ้งจะลงว่าบ่ลงเนี่ย
เออเยี่ยม
ที่จะปิ้งเจอหาก่อนอ่ะ
เออ แต่แต่อันนี้มัน
มาเดี๋ยวนี้แบบนี้แค่คืนเปิด
มาเดี๋ยวนี้มันคือมันคือไฟเขียวไง มันไฟเขียวขึ้นไป มันมันคือมันตัดส่วนส่วนของมันไว้ไง มันเหมือนยุ่งแล้วอ่ะเสร็จปุ๊บมันบอกให้จัดการไปเลยอ่ะเขาก็จัดอะกะเขาก็จัดเขาก็จัดอย่างเดียวอะกะเขาบอกหาเรื่องผัวเขาไงเขาไปหาเรื่องมันไงแต่คืนกูจะตีอะเอ๊ะกำลังฮ้องเพลง
ไปปลาเมียน
อ่ะเออ
ว่าเราเจ้าอ่ะ
อ่ะอ่ะแต่คืน
แล้วยังมองเอ๊ะไปตัว
แต่คืนนะฮ้องเพลงเพลงอ่ะ
มันบาโซนหรอกมันไม่ห้องออกมันกำลังใส่ลมณ์
เออแล้วเขาเตียว เขาเตียวไปยังไงวะดอกสัตว์เหี้ยหรอกมันก็โดนตีนกูแล้วเนาะเตะเข้าไป
เมามีเจ้าแย่หน่อย
เออกู
เมาน้อยเดียวหรอก
เออเออเออมาเดียวนะเสร็จปุ๊บ
ใส่เอฟเฟกต์นะ
เสร็จปุ๊บมันยังไงมันหันไปไหน
ตัวเองจริงจังละ
ยัง ยังสวิตฮ้องเพลงอยู่ล่ะกูว่าขอเวลากูสองนาทีถ้ามึงมาลุกนะมึงตายอีเนาะมันไปเลยมันฟังไปผัวมันผัวมัน
แอนละ หัวมันไปห้องพอดี
ผัวเออผัวมันจี๊ดเออผัวมันจี๊ดอะวันนี้ผมอารมณ์รุนแรงมีต้องปิกอะก็ฝั่งมันปิกอะเพราะว่าหาอารมณ์รุนแรงไงเขาซะไปซุยเขาในรถไงจะไม่จะไม่อะ
ไอ้แก้วมีอย่าง
อย่างกับลูก
หัว
น้องอ่ะมันมาเจ้าแม่จะไปกับน้องพิมพ์ ไปดูวิธีปิด พิธีปิด ประมาณเที่ยงๆนะลูก น้องน้องกดตังมาก่อนลูก
ใครอยู่บ้าน
กาเอามาพวกเราไปซื้อลวดแวะซื้อหมูอ้าว
อ๋อได้แม่ ใครอยู่บ้าน แม่อยู่บ้านคนเดียวเหรอ
ร้านร้านแม่ทักทายนี่ไง
เนี่ย เนี่ย
เหมาทั้งโต๊ะเลยครอบครัวเรา
ยายออน
ขายลูก
เนี่ยยายยายออนซิริ
แม่สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า <laughs> เมื่อไหร่จะมาเมืองไทย
โอ้อีกเมินอยู่
อีกนานเนาะ
ปีหน้า
ใช่ใช่ตอนนี้ใครไปใครมาไม่ได้เนาะ
อ่าพักกักตัว
แล้วหลานอยู่ไหน
แม่แม่ไปเรียกไอโอ๊ตลงมานะ
หลานอยู่ไหน อ๋อ
เอ่อก็ยายออนอยากจะเห็น
ไกลหรือเปล่า
อยู่ข้างบนบนบ้านอ๋อโทรเรียก
เขาเรียกเออ
อยู่ข้างบนชั้นสาม
อืม
ที่ค้านขึ้นไง คนแก่แล้วขึ้นไม่ไหว หนักพุงอะแม่
ละหน่อยอยู่ไหน
บวม หน่อยไปทำงาน หน่อยไปทำงานนะแม่เนาะอ๋อพี่โอ๊ตมหกแล้ว
พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตมาหกแล้ว
พี่โอ๊ตจะจบแล้ว พี่โอ๊ตจะเข้ามหาลัย จะไป
อืม
ไปเรียนคอมพิวเตอร์จะจะไปเรียนอังกฤษไม่ใช่เหรอเอออังกฤษหรืออเมริกา
อ้าว เรียนนะเรียนเบนเยียมน่ะล่ะดีแล้ว
แต่มัน ตอนนี้โควิดอยู่อย่าเพิ่งไปเรียนเลยลูก
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็อยู่คนเดียวเหงาอีกอะ
อยากเห็นหน้า
เออ สาวสาวๆกิ๊กการ์ด
ไง
เล่นเกมอยู่ก้า
อืม อ่ะ อ่ะ ให้แม่ฉายให้แม่ดูลูกให้แม่ หมุนให้แม่ดูรอบงานหน่อยสิ
อ๋อ ไปเรียกอยู่เดี๋ยวก่อนไปเรียก
โห
ไปไปไปขึ้นไปเรียก
ให้แม่
โอ้อยาก
หลานแล้ว
อยากเห็นหน้า
โทรโทรไปแต่ไม่รับ เออมันแต่เก่งแต่
แชมป์แชมเปี้ยน
เออโอ้เงินรางวัลตั้งห้าตั้งสามหมื่น
เหรอ
ชนะมาสองอ่ะ
อืม
อืม
ได้มาหกหมื่นกว่าโอ้
ทำไมเธอเธอกินแต่เปลือกมันเหรอ
ใครกินแต่เปลือก
ไก่อ่ะ
มันมีมาอย่างนี้
อ๋อ
แต่ไอ้พวกนี้มันไม่กิน เอาไปให้หมา
อ๋อ
กินเหลือนี่ไหม
โอ้ย
เออ
ไปให้หมาใส่กล่อง
ใส่กล่องนะ
ไม่ใช่ เสียงอะเข้ากล่อง
เนาะเดี๋ยวคนไปหอกินเออเนาะ
ตายละคนทำคนฮือ
อย่าใจ
ของเฮียแล้วก็
ค่อยๆไล่เก็บ
เออเก็บเก็บเออเขาจะลุกกี่โมงอย่างมากี่โมงก็แล้ว แต่เก็บเสร็จก็จบละวันเฮอเริ่มทำงานตาเลือกแล้วเนอะเขาอยู่ตั้งสี่วันไงอ่ะ
อ๋อเตรียมเตรียมพิธี
ตาพี่ลุงหน้าตาเลือกแล้วเป็นหมูอะ
พอพอหลังจากนี้เอามือไปพลวิงเลยอะ
อ๋อ
งานก็เร่งไง
ใจยายไปอัน
มามาเต้
ห้องน้องโอ๊ต
โอ้
ชั้นสาม
ชั้นบน
ไปเรียก
อ๋อน้องโอ๊ตน้องโอ๊ต
พี่เขาอะ
เนี่ย
ไปเรียนอยู่ชั้นสามไม่แม่เขามาขอชื่อจะเอาไปติดแผ่นทอง
อ๋อ
ก็เลยขอชื่อนามสกุลก็เลยโทรเขาก็เลยโทรมา บอกเดี๋ยวส่งไปให้ ใส่สามโมงเย็นเนี่ยใส่บัตรอาบน้ำ
ท้องฟ้าใส
เหนื่อยไหมแม่ ลงกระไดขึ้นลงกระได ขึ้นลงบันได
หน่อยซื้อบ้านเพิ่งซื้อบ้าน นี่รูปเจ้าโอ๊ตตอนเด็กดูดิแม่ให้คนวาด
โอ้ยถ้าจะบลงถ้าจะบว่าง ได้ขึ้นไปหา
โอ้ ยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงไส้ไหลพอดี
พอแล้วแม่
ลงมาเอาโทรศัพท์ให้เรา
ฮะ
ไม่เป็นไรแม่
ไส้ไหลพอดี เออ
อะไรนะ
อืม
เลี้ยงหลานไงดื้อเนี่ย
หนูเราเล่นเกมอยู่
ไหนลูก โอ้
พี่โอ๊ตสวัสดีครับย่ายังลูกโอมา in Thailand อ่ะ
สวัสดีครับลูก
โอ้โอ้โตแล้วอ่ะสวัสดีครับ
มึง สิบแปดสิบแปด
อุ้ยโตมากเลยัอ่ะ
คร บ
อายุสิบแปดหน้าเหมือนกอย
ไม่ไม่ยอมลงมามัวแต่เล่นเกม
เออ ใส่หูอยู่นะ
มันมืดอะลูก
มันมันมืดมองไม่เห็นหน้ามืด เฮ้
เออ
ย อย่างนี้หน่อย
อืมเป็นบ่าวแล้วแม่
เออ เห็นละ
อ่าสวัสดีครับ
อ่า ครับสวัสดีลูก โอเค ลูก bye bye
เขาอยากจะ อยากจะดูหน้าหน้าตาเปลี่ยนไปหรือยัง จะจำไม่ได้ว่าหน้าตาลูกแม่เป็นยังไง
นะไปเอาไปเทียบกับน้องกรณ์ดิ
หมดแล้ว ไหนพี่ออสพี่ออสดูพี่กรณ์ดูพี่กรณ์
เธอไปทางโน้นดิ
ไม่ให้เขา
ใหญ่มา
เธอหันมา
ดูหน้า
ให้เจอนี้แล้วอะ
ทางนี้สิ
เดี๋ยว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 แคปก่อน
แขก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาใกล้ๆกันโอ๊ตเอาหน้ามาเดี๋ยวแม่แคปก่อนแคปหน้าจอก่อน
เหมือนคล้ายอยู่
จะแคปหน้าจอ
คล้ายอิ่มยัง
หนึ่ง
เอาอีกไหมไก่เอาอีกไหม
เอาแค่กับน้องกายด้วยอ้าวจูบนิ้วจูบอยู่นั่นล่ะ
โอ้ยมันไม่ได้
เอาละเอาโทรศัพท์ไปใกล้ๆน้องกรณ์เอาไปอยู่ตรงกลางเลย
คล้ายเลย
เออเอาเรียงเลย เรียงตามลำดับ
ไหนก่อนนี่ไม่ได้ไหนเดี๋ยวอยู่เฉยๆอะกะหนึ่งสอง
ปัดผมหน่อยลูก ผมผม ผมปกตา ย่าไม่เห็นชัดอ่ะ
เดี๋ยวนะหนึ่งสองพี่ออสอยู่ตรงกลางลูก เออ
เออสวยผมแปลกหน้าเหมือนกันเลย
โอเคลูก ไม่ทรมานละ โอเค bye bye
โอ้ยกี่ก่อน
เอาสเอาเอาไปเอาไปเทียบกับน้องน้องเล็กหน่อยดิ
โอ้ย พี่ออสดูไอ้เจ้าน้องกาย
น้องเล็ก
อะไร เดี๋ยวนะ ก่อนกลับหน้าไงวะ
น้อง มันเนี่ยได้อะมันไก่อะ
ก่อนกลับ
อ๋อ
อ๋อได้แล้วอากาย
อ๋อโอเค
นะตุ้งติ้งซักเสียว
อ่ะกายเนี่ยกายหน้าพี่ออส
ไก่เหมือนไอโอ๊ตเลยอะ
ไหนไหนไหนกายเดี๋ยวก่อนกายแคปหน้านะใกล้ๆหนึ่งสองเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหนึ่งสอง
แม่เอาจานไว้ไหน
โอเค
ฮะ
หลัง
อ่ะน้องหน้าแก้ม
ซิงค์นี่ก่อน
พูดหน่อยลูก
อะดูพี่ออสเหมือนกันเลยไหมพี่ออสมันหน้ายาว มันเหมือนฝาแฝดนะ ตัวดำคนคนขาวคน
แขกเธอยืนตรงนี้แล้วเธอก็หันหันหน้าโทรศัพท์มาทางนี้สิ แม่จะได้เห็นทั้งน้องกรณ์น้องกายอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะทำยังไงเออเนี่ยอย่างนี้เหรอ
เออ น่ะน่ะน่ะ
อย่างนี้เนาะ
อืม
อ่ะ
โอเค
เดี๋ยวหนูส่งรูปให้แม่ด้วย
โอเคลูก bye bye
อ่ะ bye bye
bye bye ลูก
ไม่เห็น
When you come to Thailand
นี่อ่ะ อ่ะ พี่ออส bye bye ละ
bye bye ครับ
สวัสดีค่ะแม่
แปดสิบแปด
อืม
เล่นเกมอะไร
เอาพอแล้วลูกหนูนิน
นี่กินหมดเลยนะ
อืม